กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวก่อนเตะกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามา อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตตารางคะแนนกันสักเล็กน้อยนะฮะ ตารางคะแนนนะครับยังคงเป็นเชลซีนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้เตะ 10 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 25 แต้มนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงรองลงมาเป็นลิเวอร์พูลนะครับเตะ 10 นัดมี 22 แต้ม อันดับ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี 20 แต้ม อันดับ 4 เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับมี 20 แต้มเหมือนกันแต่ประตูได้เสียแย่กว่าหน่อยหนึ่ง อันดับ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมี 17 แต้ม อันดับ 6 เป็นอาร์เซนอล อันดับ 7 เป็นวูฟแฮมตันนะครับ อันดับ 8 ไบรตัน อันดับ 9 ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อันดับ 10 เอเวอร์ตันนะครับผม อันดับ 11 เลสเตอร์ซิตี้ เบรนท์ฟอร์ด อันดับ 12 นะครับ อันดับ 13 คริสตัลพาเลส อันดับ 14 เซาท์แฮมป์ตัน อันดับ 15 เป็นแอสตันวิลล่า อันดับ 16 เป็นวัตฟอร์ดนะครับ อันดับ 17 เป็นลีดยูไนเต็ด และ 3 อันดับสุดท้ายเป็นเบอร์ลี่นะครับ ที่เพิ่งชนะไป 1 นัดในลีกนะฮะ อันดับ 19 เป็นนิวคาสเซิลนะครับ อันดับ 20 เป็นนอริชซิตี้เตะ 10 ไม่ชนะใครเลยมี 2 แต้มนะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาติวกันสัก 2 คู่นะ คู่แรกที่เราจะมาติวกันเป็นคู่นี้ครับ เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับผม คู่นี้เตะคืนวันเสาร์นะครับ 4 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 10 นัดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับ 10 นัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางเชลซีนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือกว่าเบอร์ลี่นะครับ ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้เบอร์ลี่ไปแค่นัดเดียวเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางเจ้าบ้านนะฮะ 10 นัดล่าสุดของเชลซีเนี่ยก็สวยสดงดงามนะฮะ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับผม ก็ถือว่าสถิติดีเยี่ยมนะครับ สมตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเบอร์ลี่นะฮะ อยู่ 3 บ๊วยสุดท้ายนะฮะ ค่อนข้างแย่นะ ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 นะฮะ เพิ่งปลดล็อกชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน 3-1 เองนะฮะ ก็สถิติย่ำแย่พอสมควรสำหรับเบอร์ลี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู line up นักเตะของทั้ง 2 ทีมนะครับ วันนี้เชลซีคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 โดยให้คายฮาวเวิร์ดนะครับยืนหน้าเป้า รองลงมาจะเป็นฮัสซันโอดอยนะฮะ แล้วก็ ฮาคิมซีแยกนะครับรองลงมานะครับ กลาง 4 คาดว่าน่าจะเป็น เบนชูเวลนะครับ จอร์จินโยแล้วก็รูเบนลอฟตัสชีกนะครับได้ลงเล่น ในนัดนี้นะฮะหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์นะครับผม แล้วก็อีกคนก็เป็นริสเจมนะครับสี่คนกลางของเชลซีประมาณนี้ หลัง 3 คาดว่าน่าจะส่งอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเตียโกซิลวา แล้วก็เซซ่า อาปิลิเกตานะครับผมอัสปิลิเกตานะครับ3คนหลังประมาณนี้ แล้วก็ผู้รักษาประตูคาดว่าน่าจะเป็นเอดูอาร์แมนดี้นะ Line up ของเชลซีน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่น่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับผมโดยให้เป็นข้างหน้า 2 หน้าก็จะเป็นคริสวูดกับแม็กซ์เวลล์กอเน่นะครับกลางคาดว่ามันจะเป็นโยฮัน กูดมุนสันนะครับจอห์นบราวน์ฮิลแจ็คคอกแล้วก็ดไวท์แม็กนีลนะครับผม สี่กลางคาดว่าน่าจะเป็น4คนนี้นะหลังคาดว่าน่าจะเป็นแมทธิวโลตันนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับเบนมีแล้วก็ชาลีเทเลอร์นะครับหลัง4น่าจะเป็นประมาณนี้ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับ line up ของเบอร์ลี่น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนทางเชลซีนัดนี้มีคนเจ็บเยอะนะครับมีโรเมโลลูกากูติโมแวนเนอร์แมตเตโอโควาซิสนะครับส่วนเมสันเมาส์ก็ป่วยลงไม่ได้นะ2นัดแล้วนะฮะ ทางเชลซีเนี่ย ชนะกันมาติดต่อกัน7นัดแล้วนะฮะล่าสุดก็เพิ่งชนะเมาโม่ไป 1-0 นะครับผม ทาง เบอร์ลี่นะครับ มีเดียลสตีเฟนเจ็บคนเดียวนะครับทางเบอร์ลี่นี่ก็ เพิ่งปลดล็อกมานะครับขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมหลังจากปลดล็อก ชนะในนัดแรกของลีกด้วยการเปิดบ้านถล่มเบรนท์ฟอร์ด 3-1 นะครับแล้วก็มีตัวจี๊ดอย่าง แม็กซ์เวลล์กอเน่นะครับที่ยิงประตูได้4ประตูหลังจากลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ประมาทไม่ได้นะครับผมแต่ว่านัดนี้ ผมว่าคาดว่าเชลซีนะครับน่าจะเป็น ฝ่าย กำชัยชนะในบ้านไป 2-0 นะครับเนื่องจาก10 นัดที่เจอ ที่เชลซีเจอเบลลี่เนี่ยนะฮะ เชลซีสามารถ ทำประตูได้มากกว่า2ประตูเกือบทุกนัดที่เจอกันที่ เชลซีชนะนะครับแล้วก็ตามสถิติเนาะที่โชว์ไปข้างบนเชลซีชนะเบอร์ลี่มา6นัดติดต่อกันแล้วนะฮะไม่แพ้มา7นัดนะเสมอไป1นัด ก็ ในคู่นี้ผมว่าเชลซีชนะ 2-0 นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกคู่หนึ่งนะฮะ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะคู่นี้เตะก่อนนะเตะ ทุ่มครึ่งวันเสาร์นะครับวันเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู10 นัดล่าสุดที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ10 นัดล่าสุด ย้อนไปตั้งแต่ปี 2018 นะฮะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ก็สู้ซี่ คู่ขี้สูสีนะครับขอโทษพูดผิดนะฮะคู่ขี้สูสีกันนะฮะแต่ว่านี่เป็นสถิติเก่าเนาะตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ซึ่งหลังๆมา ฟอร์แมนยูนะเจ้าบ้านนะฮะก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ10 นัดล่าสุดเนี่ย ชนะไปแค่4เสมอ 2 แพ้ 4 นะฮะ เรียกได้ว่าย่ำแย่เลยเพิ่งหายใจหายคอได้2นัดล่าสุดนะครับโดยก่อนนั้นเนี่ยเละเทะนะครับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะรู้ดีนะครับเละเทะ เหลวแหลกพอสมควรนะเพิ่งหายใจหายคอได้2นัดล่าสุดเสมออตาลันตา 2-2 นะครับแล้วก็ชนะสเปอร์ไป 3-0 นะครับ เดี๋ยวมาดูทีมเยือนนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้สถิติดูดีกว่า แมนยูมากๆนะฮะแมนซิตี้ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ แม้ว่าก่อนนั้นเนี่ยนัดก่อนจะไปแพ้ให้คริสตัลพาเลซคาบ้าน 2-0 แต่ว่าสถิติโดยรวมของเขาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะชนะ 6 นัด ยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูซถล่มไป 4-1 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะฮะวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-1-2 นะโดยให้เอดิสันคาวานี่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับยืนหน้าคู่แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ สี่กลางคาดว่าน่าจะมีลุคชอนะครับเฟร็ด ลูกรักลงอีกแล้วนะฮะสกอตแม็กเทอมิเนแล้วก็เอรอนวันบิซาก้านะครับ กลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะหลัง ก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมนะครับวิกเตอร์ลินเดเลฟแล้วก็ไบยี่นัดที่เราเล่นดีมากๆนะครับผม ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมหลวงพี่เดนะครับดาวิดเดเคอานะครับผม line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแน่นปึกนะฮะ 4-3-3 นะครับหน้า 3 คาดว่าน่าจะมีกาเบรียลเคซุสฟิลโฟเดนแล้วก็แจ็คกริลิชนะครับผม กลางคาดว่าน่าจะมีเควินเดบรอย โรดรีนะครับแล้วก็เบร์นาโดซิลวาประมาณนี้นะครับ หลัง 4 คาดว่าน่าจะเป็น คายวอลเกอร์จอห์นสโตนรูเบนดิอาสแล้วก็เจาคันเซโล สี่หลังแน่นปึกคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอเดสันนะครับผม ยืนเฝ้าตะข่ายไว้นะครับผม ในนัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูลในนัดนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะไม่มีพอป็อกบานะครับลงไม่ได้เพราะติดโทษแบนนะครับส่วนข่าวร้ายที่สุดนะครับก็คือราฟาเอลวารานเจ็บเอ็นร้อยหวายในนัดที่แล้วที่เจอตาลันต้านะครับน่าจะต้องได้พักยาวนะครับผม ก็ยังส่วนทางลินเดเลฟเองเนี่ยก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับว่าจะได้ลงหรือเปล่าหากว่าลินเดเลฟลงไม่ได้ก็น่าจะส่งให้ลุคชอนะครับลงต่ำไปหนุน3คนหลังที่เหลือนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ นัดนี้ไม่มี ไอเมริกลาปอตนะครับเนื่องจากติดโทษแบนนะครับแล้วก็เฟรานโตเรสที่เจ็บในนัดนี้นะครับส่วนไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำลังใจนะครับแมนซิตี้กำลังใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วหลังจากนัดที่แล้วเนี่ย ถล่มขับบุญในบ้านแล้วก็มี line up ที่โหดร้ายขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าแมนซิจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับคาดว่านัดนี้แมนซิน่าจะบุกมาเอาชัยชนะนะ ได้สัก 2-0 น่าจะบุกมาถล่มแมนยูสัก 2-0 เพราะว่า หลังจาก กองหลังของแมนยูที่รั่วอยู่แล้วเนี่ยนะฮะยังขาด ตัวหลักสำคัญอย่างราฟาเอลวารานไปอีกเนี่ยจบเกมเขาว่าน่าจะออกมา สกอร์น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของติวก่อนเตะในวันนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่องติวบอลเต็งนะครับผม เราอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมขออัปเดตตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตารางคะแนนนะครับหัวตาราง จ่าฝูงนะครับก็ยังคงเป็นเชลซีนะครับเตะ10นัดชนะ8เสมอ1แพ้1มี25แต้มนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้รองลงมาเป็นลิเวอร์พูลนะครับมี22แต้มอันดับ3เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี20แต้มอันดับ4เป็นเวสต์แฮมอันดับ5เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ6เป็นอาร์เซนอลอันดับ7เป็นวูฟแฮมตัน อันดับ8เป็นไบรตันอันดับ9เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันดับ10เป็นเอเวอร์ตันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมที่เหลือผมไม่พูดเนาะ คู่ที่เราจะมาติวในวันนี้นะครับเป็นคู่นี้ครับ เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับผมคู่นี้เตะกัน4ทุ่มวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับ10นัดล่าสุดเนี่ย ก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะ2เสมอ5เป็นทางนอริชซิตี้นะครับเก็บชัยชนะได้เหนือกว่าไป5นัดนะครับผม ก็อันนี้เป็นสถิติตั้งแต่ปี 2016 นะครับโดยล่าสุดเนี่ยเป็นทางนอริชซิตี้ครับปีนี้นะเก็บชัยชนะไปได้ 1-0 ในบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ด10นัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับชนะ4เสมอ2แพ้4นะครับผมโดยนัดล่าสุด <coughs> บุกไปโดนเบอร์ลี่ถล่มนะครับ 3-1 นะครับผมแต่ว่านัดก่อนนั้นบุกไปถล่มสโต๊กซิตี้ 2-1 แล้วก็ถือว่าสถิติก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนนะฮะ นอริชซิตี้ทีมเยือนนะครับสถิติ ย่ำแย่นะครับเชื่อว่าเละเทะกันเลยทีเดียวนะครับผมชนะ1เสมอ2แพ้ไป7นะครับนัดล่าสุดโดนลีดยูไนเต็ดถล่มคาบ้าน 2-1 นะฮะก่อนนั้นโดนเชลซียำเละกว่านะครับ 7-0 นะครับผม ก็ถือว่า ดูไม่ได้เลยนะสำหรับนอริชซิตี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง2ทีมกันนะครับวันนี้เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-5-2 นะครับโดยให้ไบรอัน เอมเบโมนะครับ ยืนคู่กับอีวานโทนี่ไบรอันเอมเบโมเนี่ยนัดนี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับหลังจากนัดที่แล้วเนี่ยที่แพ้ให้เบอร์ลี่เนี่ยได้นั่งเป็นตัวสำรองนะครับผมกลาง5คนคาดว่าน่าจะมีริโก้เฮนรี่นะครับซามาน ก็อตดอสนะครับผมคริสเตียนนอกาดนะครับ วิตาลียาเนลนะครับแล้วก็เซอร์จิคานอสนะครับยืน5คนประมาณนี้ข้างหลังคาดว่าน่าจะมีอิธานพินอกนะครับ พอนตัสเยนเซนมาเธียสยอร์เกนเซน3คนประมาณนี้ผู้รักษาประตูยังคงใช้อาวาโรเฟอร์นันเดสนะครับยืนเฝ้าเสาไว้นะฮะ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนอริชคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับแน่นปึกนะข้างหลังนะครับ สองคนข้างหน้าคาดว่าจะเป็นจอร์จซาเจนนะครับแล้วก็ตีมูปุกกี้นะครับยืนคู่กันกลาง 4 คนคาดว่าน่าจะเป็นคิเรนดาวนะครับปีแอร์ลีเมลูนะครับแคนนี่แมคคลีนนะครับแล้วก็ไมลัด ราซิก้านะครับยืนกลาง 4 คนนะฮะ หลัง 4 คาดว่าน่าจะเป็นแม็กซ์อารอนนะครับโอซานคาบักนะครับ แกรนท์เฮนรี่แล้วก็แอนดรูโอบามิเดเล่นะครับยืนหลัง 4 คนผู้รักษาประตูเป็นทีมครูนะครับยืนเฝ้าเสาไว้ line up ของทีมเยนอริซิตี้แน่นหนาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา ทางเบรนท์ฟอร์ดนะคนเจ็บก็เยอะอยู่นะครับมี แมตต์เบคโซเรนเซนนะครับโยฮันวิซ่านะครับชันดอน เบปติสนะครับราบิอาริยานะครับจอชดาซินวา เจ็บเยอะนะฮะและคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับอันนี้คือเจ็บเอ็นร้อยหวายน่าจะได้พักยาวนะฮะทางเบรนท์ฟอร์ดแพ้มา 3 นัดติดแล้วนะฮะในพรีเมียร์ลีกโดยนัดที่ยับที่สุดก็คือเพิ่งแพ้ทีมท้ายตารางอย่างเบอร์ลี่นะครับปลดล็อกไป 3-1 นะฮะ ทางนอริช ก็ คนเจ็บก็จะมีคริสตอฟซิมเมอร์สันนะครับเจ็บนะฮะ และตัวสำรองคาดว่าน่าจะมี ท็อตเคนต์เวลนะครับรอสับเปลี่ยน อีกคนหนึ่งนะฮะนอริชเนี่ย แพ้มาแล้ว 7 นัดจาก 10 นัดล่าสุดนะฮะถ้านัดนี้แพ้อีกนะครับดานิเอลฟาเก้ โค้ชน่าจะโดนใกล้โดนปลดเต็มทีแล้วนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยนะ 10 นัดล่าสุดจาก ปีก่อนๆน่ะที่เจอเบรนท์ฟอร์ดนอริชก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 5 นัดนะฮะนัดนี้ ผมก็คิดว่าเบรนท์ฟอร์ด น่าจะเก็บชัยชนะในบ้านได้นะถ้าตามสถิตินะครับผม ก็คือ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนอริช ไปเยือนนะแทบจะไม่ชนะใครเลยในพรีเมียร์ลีกนะครับผมนัดนี้คาดว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองไปประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็คือติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันสักนิดนะฮะ ตารางคะแนนก็ยังคงเป็นเชลซีนะครับที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้ด้วย 25 แต้มจาก 10 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 รองลงมาเป็นลิเวอร์พูลนะครับมี 22 นัดมี 22 แต้มกับขออภัยครับจาก 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครเลย อันดับ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี 20 นัด ชนะ 6 เสมอ มี 10 แต้มนะขออภัยนะจาก 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะ อันดับ 4 เป็นเวสต์แฮม อันดับ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 6 เป็นอาร์เซนอล อันดับ 7 เป็นวูฟแฮมตัน อันดับ 8 เป็นไบรตัน อันดับ 9 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันดับ 10 เป็นเอเวอร์ตันนะครับผมที่เหลือก็ตามตารางนี้นะฮะ คู่ที่เราจะมาติวในวันนี้ครับเป็นคู่นี้ครับคริสตัลพาเลสเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับผมคู่นี้เตะ4 ทุ่มวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติ 10 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับผม 10 นัดล่าสุดเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลสที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าวูฟนะฮะคือชนะ 5 แพ้ไป 4 นะครับเสมอ 1 ก็ถ้าดูตามนี้ก็คือ อันนี้คือสถิติจากปี 2010 นะ ก็ ถ้าตามสถิตินี้ก็ถือว่าคู่คี่สูสีนะครับไม่หนีกันมากผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะฮะ 10 นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลสเนี่ยชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 2 ถึงแม้จะดูว่าชนะน้อยนะฮะแต่ว่าก็ไม่แพ้นะตั้ง เสมอไป 6 นัดแพ้ไปเองแค่ 2 เองนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ถ้าดูตามสถิตินะครับ แพ้แค่ 2 เอง ก็ถือว่าโอเคโดยนัดล่าสุดเนี่ยขวัญกำลังใจดีเยี่ยมนะฮะบุกไปถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 นะฮะ ก็ตกอกตกใจกันพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 10 นัดของทีมเยือนวูฟแฮมตันนะฮะ ถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ยวูฟแฮมตันสถิติสวยสดงดงามมากนะฮะชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เท่ากับคริสตัลพาเลซนะ ในสถิติการแพ้นะครับแต่ 6 นัดชนะเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะฮะล่าสุดก็เปิดบ้านรับการมาเยือนเอเวอร์ตันก็ชนะไป 2-1 ก็ถือว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะฮะ นัดนี้คริสตัลพาเลสคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับโดยให้วิลเฟรดซาฮานะครับคริสติยองเบเตเก้แล้วก็มิคาเอลโอลิเซ่นะครับยืน หน้า 3 3 กลางก็จะเป็นเจมส์แม็กอาเธอร์นะครับลูก้ามิลิโวเจวิชนะครับ คอนอร์กาลาเกอร์นะครับยืนกลาง 3 คนประมาณนี้นะฮะหลังมีทาริกมิเชลนะครับมาร์คเกฮี โจฮิเมนสันนะครับผมโจเอลวอร์ดยืนเป็นแผงหลัง 4 คนแน่นปึกประมาณนี้นะฮะผู้รักษาประตูเป็น บิเซนเต้กูเอต้านะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมยืนเฝ้าตาข่ายไว้สำหรับ line up ของคริสตัลพาเลสก็ประมาณนี้นะครับแน่นหนาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูทางทีมเยือนวูฟแฮมตันนะฮะวูฟแฮมตันนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับโดยให้ มิตรินเกานะครับยืนหน้าแล้วก็ราอูฮิมิเนสแล้วก็วางฮิซาน เจ้าเก่าเจ้าเดิมแผงหน้า 3 คนตัวหลักประมาณนี้กลางคาดว่าน่าจะมี เนลสันซิเมโดนะครับผมรูเบนเนเวสแล้วก็ มีเจ้ามูตินโญ่แล้วก็ รายาน เอ็ดนูรีนะครับคาดว่าน่าจะได้ลงแทน เฟร์นันโดมาซานในเกมเยือนนะเปลี่ยนเฟร์นันโดมาซานออกนะครับ กลางของวูฟแฮมตันน่าจะประมาณนี้นะฮะหลังก็จะมีแม็กคิแมนนะครับคอนเนอร์ควาดี้นะครับแล้วก็ราเมงซาอิสยืนเป็นแนวหลังไว้แล้วก็มี โจเซ่ซาครับ ยืนเฝ้าประตูไว้ line up ของวูฟแฮมตันประมาณนี้นะฮะเน้นเกมบุกเป็นส่วนใหญ่นะจ๊ะนะ ในทาง คริสตัลพาเลสนะครับ นาธานเฟอร์กูสันเจ็บนะครับ เราจะเห็นว่า line up เนี่ยเป็น line up เซตเดิมเลยเป็นเซตเดียวกับที่บุกไปชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแพทริกเวร่าเนี่ยก็คงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไป rotate ตัวผู้เล่นนะครับผมพาเลสเนี่ย แทบจะไม่แพ้เลยในพรีเมียร์ลีกนะครับจะแพ้แค่ 2 นัด ต่างจาก ใน 10 นัดนะครับเป็นรองแค่เชลซีจ่าฝูงที่แพ้ไปนัดหนึ่งกับลิเวอร์พูลที่ไม่แพ้ใครเลยใน พรีเมียร์ลีกถือว่าสถิติดีมากๆสำหรับคริสตัลพาเลสนะครับ วูลแฮมตันนะครับนัดนี้จะไม่มีเปโดเนโตนะครับจอห์นนี่กัสโตรนะครับเยอร์สันมอสเกราและ อาดามาตราโอเร่นะครับอาจจะนั่งสำรองนะ สำหรับทาง อาดามาตราโอเร่นะเพราะว่า line up ก็แน่นตึกอยู่แล้วนะครับวูฟเนี่ย ไม่แพ้ใครเลยใน 5 นัดล่าสุดนะครับโดย 5 นัดที่ไม่แพ้เนี่ยเป็นเกมที่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดด้วยกันก็ถือว่าสถิติดุดัน เลยแหละนะครับผมดุเลยแหละโหดเลยแหละในนัดนี้ ตามสถิตินะผมคาดว่าคริสตัลพาเลสนะ น่าจะ ชนะในบ้าน สกอร์ก็น่าจะประมาณ 1-0 2-1 ประมาณนี้เพราะว่าตามสถิติ 10 นัดล่าสุดเกมในบ้านของคริสตัลพาเลสนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับถึงแม้ว่าวูฟจะทำดี เกมเยือนจะทำดีแค่ไหนแต่ผมคาดว่านัดเนี้ย คริสตัลพาเลซพวกเขาน่าจะรักษาสถิติไม่แพ้ใครบ้านไว้ได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้ครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ